The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Cross Duel เป็นคลิปเปิดตำนาน EP แรกเลย โดยที่คลิปในวันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะงงว่าอ้าวพี่ทำไมพี่มาอยู่ในหน้า BlueStacks เนี่ยพี่แบบพี่ลืมเข้าเกมหรือเปล่า คือไม่ใช่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่น ที่ทุกคนบอกว่าคอมเมนต์มาในชุมชนนะบอกพี่ผมเล่นไม่ได้ คือที่จริงผมก็เล่นไม่ได้ <laughs> นะครับผมเล่นในโทรศัพท์ผมไม่รู้ว่าเล่นในโทรศัพท์ได้หรือเปล่า แต่ถ้าเล่นในคอมเนี่ยไม่ได้ในอีมูไม่ได้นะ แต่ผมไปหาวิธีแล้วก็ไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วแบบมันได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการเล่นให้ทุกคนดูแล้วกัน ทุกคนจะได้มีโอกาสได้เล่นเกมนี้นะครับ พอทุกคนมีโอกาสได้เล่นเกมนี้เนี่ย ก็อย่าลืมมาดูคลิปตูด้วย
บอกตรงๆนะ
นะฮะ <laughs> มากดไลค์ด้วยนะ เพราะว่าพี่จะเปิดตำนานเกมนี้แล้วในช่องนะครับ คืออย่างแรกเลยที่เราต้องรู้เนี่ย คือทุกคนต้องโหลด BlueStacks มาก่อน คือตูก็ไม่ได้สปอนเซอร์หรอก แต่ว่าแนะนำว่าเป็น BlueStacks เพราะว่า LD หรือว่าโปรแกรมอื่นๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเล่นได้หรือเปล่าน็อกอย่างเงี้ย แต่ผมเล่น BlueStacks ได้ LD รู้สึกผมลองและเล่นไม่ได้นะครับ เล่น BlueStacks ได้ พอโหลด BlueStacks มาแล้วเนี่ย ทุกคนต้องสร้างถาดของ BlueStacks ใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะฮะ พอเข้ามาสู่ในหน้า Multi Instance เนี่ย ทุกคนต้องเปิดที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ Instance เปล่านะ พอ Instance เปล่าเนี่ยเลือกมาที่ Pi 64 บิตนะครับ แล้วกดสร้างไปเลยนะฮะ ถัดไปแล้วก็สร้างไปเลย พอเราได้ Pi 64 บิตหรือว่าไอโปรแกรม BlueStacks ที่เป็นเวอร์ชัน Pi มาแล้วเนี่ย ก็มีด้วยกันอยู่ 3 อย่างที่ทุกคนต้องเตรียมนะฮะ 1 คือ VPN นะครับ Open VPN Connect กับ Easy VPN เนี่ย อันนี้โหลดได้จาก Google Play Store นะฮะ ไม่ต้องมุดนะ คือโหลดแบบดื้อๆมาเลยนะครับ ได้มา 2 ตัวใช่ไหมต้องโหลด 2 ตัวนะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเป็น Connect อีกตัวหนึ่งมันเป็นบันทึกไอตัว Connect ของเรา นะฮะ2เนี่ย โหลดโปรแกรม TapTap มา เพื่อจะเอาไอตัว Client หรือก็คือตัวรันเกมจาก TapTap ผมไม่แน่ใจว่าใน Cool App มีหรือเปล่านะ ยังไม่ได้หา แต่ TapTap เนี่ยมีชัวร์ 100%ผมโหลดจากในนี้ เพราะถ้าเราหาใน Play Store มันไม่มีไง มันจะหาไม่เจอ search ไม่เจอ ต่อให้เจอมันก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ มันขึ้นสีแดงนะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในส่วนนี้ ผมเลยต้องมีตัว TapTap เนี่ย เพื่อโหลดเกมจากเซิร์ฟเวอร์ของจีนเนี่ย ไอตัวเนี้ยเข้ามายัง emu ของเรา ก็ไปหาโหลดใน Google เนี่ย เข้า Google Chrome ใน emu เราเลยนะครับ แล้วก็ไปโหลด TapTap มานะฮะ เนี่ยพิมพ์ว่า TapTap เนี่ย มันก็จะเจอแล้วนะครับ แล้วก็ไปโหลดสักตัวหนึ่งมา Client เนี่ยโหลดมาเลยนะฮะ แล้วก็เข้าสู่หน้า TapTap นะฮะ นี่เลยมันก็จะไม่ค่อยเต็มจอนะ คือผมแบบ real ๆเลย <laughs> ไม่มีพื้นหลงพื้นหลังเลยทั้งนั้นนะฮะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูไง แล้วก็ search ชื่อนี้นะครับ Yu-Gi-Oh! Cross Duel นะฮะ โหลดตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้ตัวเกมมา ในอีมูของเรานะฮะ แต่เรตติ้งนี่คือน้อยจัดเกมนี้คือแบบ มันน่าจะมีคนที่เล่นไม่ได้เยอะนะ ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงบล็อกนะครับบล็อกในอีมูอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมันก็มีหลายเกมที่ทำอย่างนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไร วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลง วิธีการเล่นเลย วิธีการเข้าเกมเนี่ยแหละวิธีการเปิด VPN เนี่ยต้องเข้ามาที่ Easy ก่อนนะฮะ แล้วก็เลือก VPN ที่เราจะไปก็คือเลือกเซิร์ฟเวอร์ ผมเลือกเป็นบราซิลนะครับ อันแรก ถ้าทุกคนเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วมันไอ connect ไม่ผ่านเนี่ย ก็ต้องลบอันเดิมแล้วก็หาอันใหม่ที่มัน connect ผ่าน connect ผ่านหน้าตาเป็นยังไง อ่ะ จะเข้าให้ดูนะ connect ผ่านหน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคน มันจะเป็นสีส้มๆอยู่แล้วมันจะขึ้นสีเขียว อันนี้คือ connect ผ่านนะฮะ ถ้า connect ไม่ผ่านมันจะขึ้นสีส้มแล้วมันจะหมุนแบบ infinity loop อะคือรอจนแก่ก็ไม่เสร็จ
ไอ้เหี้ยแค่
ก็ต้องหาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ แนะนำว่าให้หาเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นยุโรปนะสหรัฐอเมริการู้สึกจะไม่รู้ได้หรือเปล่าแต่ผมลองหลายเซิร์ฟเวอร์แล้วมันก็ไม่ได้นะสหรัฐนะ ก็จะมีแคนาดาบราซิลอะไรเงี้ยได้อยู่นะ ก็รีไปนะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเข้าเกมนะ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็คือการเปลี่ยนภูมิประเทศของ Google Play แล้วตอนนี้คือเราเป็นภาษาไทยอยู่ อย่างตอนนี้ที่ผมเข้ามาใน BlueStacks ครั้งแรกเนี่ย จะเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ มาที่โปรไฟล์ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ผมเชื่อมกับบราซิลใช่ไหม แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับของโปรไฟล์เนี่ย มาที่ทั่วไปนะฮะ ไปที่ตั้งค่าบัญชีและอุปกรณ์นะ นี่ แล้วก็มาตรงนี้เลยเนี่ย ตอนนี้คือผมอยู่ในประเทศไทย แต่ว่าจะสลับไปที่ Play Store เนี่ยทำได้ 3 วิธีก็คือเพิ่มบัตรเครดิตก็เหมือนแบบเอาภูมิประเทศของเขามานะ แล้วก็มีไอตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรของบราซิลเนี่ย แล้วที่สำคัญไออันที่ 3 เนี่ย ผมรู้สึกอันที่ 3 เป็นอันที่เข้าง่ายสุดแล้วของบราซิลนะ ก็เปิดตรงนี้เลยกดตรงนี้เลยเพิ่มไอ Mercado เนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ย กดเพิ่มไป มันก็จะบอกปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะ กดต่อไปแค่นี้นะครับ ผมก็สามารถเข้า Cross Duel จากการเปิด VPN ได้แล้วนะฮะ แบบ Easy นะ <laughs> จากเดิมๆเนี่ยคือเข้าไม่ได้ไง เพราะว่าถ้าเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนให้เราไปที่ Play Store อย่างเดียวเลย คือแบบเองจะให้ตูไปที่ Play Store อย่างเดียวเลยอะ่ะ แต่ตอนนี้คือเข้าได้แล้วเห็นปะง่ายไหม นี่
Yu-Gi-Oh! Cross Duel.
Yu-Gi-Oh! Cross Duel โคตรเท่นะ ไปกดเริ่ม ผมมี ID อยู่แล้วนะ นี่ก็มาเจอกับพี่ไค
Here's a reward for your success.
บะเซโตะของเรา มันจะให้เราเลือกการ์ด
Choose any each card.
นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เลือกไง เพราะมันมีเอฟเฟกของแต่ละตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอ่านกัน เนี่ยเห็น Black Magician อย่างเงี้ย ไอ้ Blue Eye อย่างเงี้ย พอมาอยู่ในโลกของ Cross Duel เนี่ย แม่งมีเอฟเฟกนะครับ เนี่ยเห็นปะ เป็นการ์ดสีส้มแล้วก็มีเอฟเฟก Master Skill ข้างขวานะฮะ ไอตัวนี้ก็ถ้าลงมาเนี่ย เมื่อเราใช้งาน spell ก็จะ Direct Attack หรือคือ Take Damage ใส่ผู้เล่นทุกคน 300 นะครับ แล้วก็ Blue Eye White Dragon เมื่ออัญเชิญลงมา จะสามารถ target 1ตัวทำลายทิ้งได้ นี่คือเอฟเฟกของ Blue Eye มันจะรู้สึกจะมีถึงภาคล่าสุดของยูกิเลยนะ เนี่ย ผมไม่เคยดูนะ ไอการ์ดเนี่ย ไอการ์ดที่แบบแปลกๆเนี่ยเห็นปะ รูปร่างแปลกๆ คล้ายๆแวนการ์ดนะคล้ายๆการ์ดดราก้อนบอล ผมไม่รู้จักนะแต่ก็นั่นแหละมันจะมีถึงภาคล่าสุดเลยแต่ละตัวละครก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยแล้วก็รู้สึกจะไม่เหมือนในอนิเมะหรือว่าในการ์ดจริงนะหรือว่าในพวก Master Duel เนี่ยเอฟเฟกต์จะไม่เหมือนนะครับคือคนไหนที่จะเล่นเกมนี้ต้องถอดสมองเล่นนะคนไหนที่จำการ์ดจริง Master Duel มาหรือว่า Duel Link อะไรมาเนี่ยต้องถอดสมองเล่นก็คือแม่งไม่เหมือนกัน แต่ว่ารูปแบบของเกมนะฮะจะลงได้3ช่องคล้ายๆกับ Duel Link แต่ว่าวิธีการสู้วิธีการอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกัน ถ้าเรื่องของกราฟิกผมว่าเกมเนี้ย กินขาดทุกเกมเลยที่เล่นๆมานะฮะแต่ถ้าเรื่องระบบเนี่ยค่อยไปว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะ EP ที่0 EP เนี้ยคือเราจะมาพูดถึงวิธีการลงวิธีการเล่นหรือว่าทำยังไงให้เล่นได้ของเกมนี้แล้วกันนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้ทุกคนก็ขอลาไปกับ Black Magician เลยนะฮะ Dark Magician คนไหนที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูนะฮะแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้ากับเกม Yu-Gi-Oh! Cross Duel สวัสดีผม